คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
ครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Restaurant Craze นะก็เป็นเกมสล็อตแบบว่า ร้านอาหารนะของค่าย PG นะวันนี้มาพร้อมกับสูตรสล็อตครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าตาสูตรไว้ให้บนหน้าจอนะปึ้ง ประมาณนี้เลยครับผมนะคือสูตรสล็อตเนี่ยมันจะบอกว่าเกมไหนกำลังจะแตกนะเช่นเกมนี้ครับมันบอกว่าเกมเนี้ยกำลังจะแตกแล้วผมก็เลยมาเล่นเกมนี้ครับผมนะมาลุยกันเลยครับ มาวันนี้ผมรู้ว่ามันจะแตกไงผมเลยปรับเป็ด120เลยครับ คือสูตรเราดีจริงๆนะครับใครสนใจเนี่ยแอดไลน์ตามไลน์แอดมาเลยนะแต่ผมจะขึ้น ไลน์แอดตัวใหญ่ๆไว้ให้บนหน้าจอเลยแอดตามมานะครับโอเคมา360 บาทครับ โอเคผมขอ อะไรนะผมจะปรับเป็นหมุนอัตโนมัติไปเลย ก็คือเราไม่ต้องหมุนเองครับ แต่ไม่ใช่การหมุนฟรีนะคือการหมุนคือมันหมุนอัตโนมัติเอ้ยแล้วก็ครับรางวัลก้อนโตมา รางวัลก้อนโตมาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ อู้เยอะเยอะ 1,700ครับโอเคโอเคถือว่ามาดีถือว่ามาดีครับแต่ว่ายังไม่พอครับยังไม่พอครับผมขอต่อ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมา ปึ๊บไปอีกไปอีกไปอีกครับ วิแล้วมาพร้อมกันวาย3ตัวแล้ว ปุ่มมาครับรางวัลก็โตครับ รางวัลก็โตมาครับท่านผู้ชมครับ มาทั้งหมดเท่าไหร่ โอ้ผมมี2มี2มี2มีเท่าไหร่อุ้ย3นะครับหลัก 3,300 ครับ ผมว่าเราคุ้มแล้วนะแต่ว่าขออีกนิดนึงครับคุ้มแล้วแต่ว่าขออีกนิดนึง นี่ครับเรามี10,000แล้วครับโอ้โหนี่ครับ10,000แล้วครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่หยุดครับยังไปต่อครับผมนะ ปึ๊บ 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 ต่อเรื่อยๆครับโอเคแล้ว60 บาทโอเคโอเค โอเคโอเค ขออีกนิดนึงขออีกแจ็คพอตหนึ่งพอเลย ปึ๊บ เบอร์เกอร์มา ได้แซลมอนได้บอยตัวหนึ่ง เรื่อยๆครับเรื่อยๆมา ปึ๊บได้บอยตัวหนึ่งโอเค96 บาท หมดได้ไหมหมดไหม หมดไหม64 บาท อุ้ย260มาไหมเนี่ย เหมือนจะหมดแล้วนะ โอ้เหมือนจะหมดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ถือว่าเราคุ้มแล้วนะก็สนใจครับแอดไลน์ตามไลน์มาเลยนะ เดี๋ยวผมขึ้นไลน์ไว้ให้บนหน้าจอนะครับแอดตามมาก็พอครับเป็นสูตรสล็อตนะฮะ สูตรราคาแตกแล้วครับโอเคนี่ก็ถึงเวลาพอสมควรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน นี้ถอดตังก่อนสวัสดีครับ
And on and on we'll go.